สวัสดีครับพบกับช็อตลูกหนังวันอังคารที่ 10 กันยายนปี 2567 วันนี้มีมาฝากกัน 6 คู่ด้วยกันนะครับไปดูกันที่คู่แรกลัตเวียพบหมู่เกาะแฟโรคู่นี้มีประวัติการพบกันมาแล้วหลายครั้งโดยลัตเวียมักจะทำผลงานได้ดีในการเจอกับหมู่เกาะแฟโรล่าสุดเจอกันในเมื่อปี 2024 ลัตเวียเอาชนะไป 1-0 และมีโอกาสที่จะครองเกมได้มากกว่าภาพทีมของลัตเวียค่อนข้างพร้อมสมบูรณ์ในขณะที่หมู่เกาะแฟโรมีการเล่นที่ไม่ค่อยมีความหลากหลายคาดว่าลัตเวียจะสามารถใช้ความได้เปรียบนี้ในการคว้าชัย มาดูกันที่คู่ที่ 2 สำหรับคู่บิ๊กแมตช์อย่างอังกฤษพบฟินแลนด์คู่นี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเพราะอังกฤษมีฟอร์มเล่นที่ดีและผู้เล่นที่พร้อมใช้งานเต็มที่โดยเฉพาะแฮร์รี่เคนและบูกาโยซากาซึ่งมีโอกาสที่จะทำประตูได้ส่วนฟินแลนด์นั้นแม้ว่าจะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่พวกเขายังคงมีการเล่นที่แข็งแกร่งและมีความมุ่งมั่นคาดว่าคู่นี้จะเป็นเกมที่อังกฤษครองเกมมากกว่าและน่าจะคว้าชัยในที่สุดมาดูกันที่คู่สุดท้ายฮอลแลนด์พบเยอรมนีมาถึงคู่นี้น่าตื่นเต้นอีกคู่ฮอลแลนด์พบเยอรมนีคู่นี้ถือว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมใหญ่ในยุโรปโดยทางฮอลแลนด์มีการจัดทีมที่ดีและสามารถประสานในแดนกลางที่แข็งแกร่งส่วนเยอรมนีมีฟอร์มที่ดุดันมากในเกมรุกนิกลาสและไคเป็นตัวที่น่าจับตามองเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดและมีโอกาสที่จะออกผลเสมอหรือเยอรมันหนีเฉือนชนะเล็กน้อยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้ไว้เจอกันในนัดถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ